ขอความร่วมมือแจ้งการจัดตั้งศูนย์ประสานงานสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขแห่งประเทศไทยหรือสมาคมฌกสอสมในพื้นที่ระดับจังหวัดนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพแล้วก็ในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งให้ทราบว่าทุกจังหวัดจะมีสมาคมฌกสอสมเป็นศูนย์ประสานงานประจำพื้นที่ของทุกจังหวัดเลยนะคะทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้พิจารณาให้ใช้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเป็นสถานที่จัดตั้งศูนย์ประสานงานของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยหรือว่าสมาคมฌกสอสมในระดับจังหวัดนะคะโดยให้ตั้งอยู่ใน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะคะและแต่งตั้งให้เจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขจังหวัดเป็นเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ประสานงานดังกล่าวนะคะ เจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานงานก็จะมีอยู่สี่ท่านนะคะก็ได้แก่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนี้จะเป็นหัวหน้าศูนย์เลยนะคะ แล้วก็ประธานชมรมอสมระดับจังหวัด อันนี้ก็มาจากภาคประชาชนนะคะจะเป็นรองหัวหน้าศูนย์นะคะแล้วก็หัวหน้าฝ่ายในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่รับผิดชอบงานอสม เป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์ประสานงานแล้วก็ผู้รับผิดชอบงานอสมของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ จะเป็นเจ้าหน้าที่และเลขานุการของศูนย์ประสานงานค่ะถ้าเป็นแบบนี้ความน่าเชื่อถือก็จะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะอสมก็เป็นสมาชิกได้เพราะว่าเราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารแล้วก็ประสานงานกับศูนย์นี้ได้ไม่ต้องคอยติดต่อกับสมาคมเพียงอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะซึ่งศูนย์ประสานงานนี้ เขาก็กำหนดภารกิจมาให้ด้วยนะคะภารกิจจะมีอยู่สี่ด้านก็คือให้คำแนะนำและชี้แจงข้อบังคับระเบียบประกาศและมติกรรมการแก่สมาชิกอันที่สองก็คือดำเนินการประชาสัมพันธ์กิจการของสมาคมให้แก่สมาชิกทราบอันที่สามก็จะช่วยเหลือสมาคมในการรับสมาชิกและส่งใบสมัครสมาชิกให้สมาคม อันที่สี่ก็อื่นๆตามที่สมาคมมอบหมายและร้องขอ ในการนี้เขาก็จะประชาสัมพันธ์ให้บุคลากรทุกหน่วยงานทางสาธารณสุขและก็อสมได้ทราบเพื่อการใช้บริการต่อไปนะคะถ้ามีแบบนี้ทุกจังหวัดก็สบายใจได้ใช่ไหมคะไม่ต้องโทรเข้าไปหาสมาคมอีกแล้วติดต่อยากจังเลยก็คงจะไม่มีคำบ่นอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็ ยินดีกับอสมทุกท่านนะคะที่เป็นสมาชิกสมาคมเพราะว่าผู้ดูแลอยู่ใกล้เราแล้วแล้วก็ประกาศตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาแจ้งให้ทราบเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพนะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจป้าปอเสมอมาค่ะอยู่ด้วยกันต่อไปนะคะกดกระดิ่งไว้นะคะถ้ามีเรื่องใหม่ดีๆป้าปอจะได้เอามาแจ้งให้ทราบสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ